ครับ มื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมากินก้อยบักนาวครับพี่น้อง ส้มบักนาวสดๆ คาต้นเลยครับพี่น้อง นี่ เอาจากต้นนะครับนี่ สดๆ เลยครับ ปรุงแจ่วมาแล้วครับพี่น้องนี่ แจ่วก็ได้ยั่วๆ ครับพี่น้อง เอาแบบสดๆ คาต้นเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ น้ำลายแตกพี่น้อง เขามีก้อยบักนาวคาโคง เอ้ย ก้อยงัวคาโคงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก้อยบักนาวครับพี่น้องนี่ ส้มบักนาวสดๆ จุบักนาวครับ จุบักนาวคาต้นเลย ออกไปไหม แม็กไล ลูกก็อยากมาวุ่นวายครับ ไปไปไป อย่าออก สูกินบ่ได้ดอกอันนี้นะ มันส้ม สูสิกินส้มนำบ่เดี๋ยวนี้ ไป เบิ่งครับพี่น้อง ลูกก็มากวน พี่น้องอยากกินส้มบักนาวนำติเดี๋ยวนี้ สูกินบ่เป็นดอกนี่นะ <laughs> อยากเห็นหยังก็อยากกินนำเบิด สูนี่เนาะ โพดแล้ว เห็นหยังก็สิกินนำซุแนวโลดก็บ่แม่นเด้ จุบักนาวครับพี่น้อง สดๆ ครับ คาต้นครับพี่น้อง จุบักนาว หมาก็อยากนำบัดนี้ <laughs> หมาก็อยากนำบัดนี้ จุบักนาว โอ้ สุดยอดเลย สดๆ จากต้นเลย สุดยอด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ไปจักหน่อยก่อน บักนาวก็ปลูกเองนะครับพี่น้อง อยู่หลังบ้านนี่นี่ สดๆ เลย จุบักนาว เมนูเด็ดครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ มันสุดยอดอีหลีเด้นี่ สดๆ เลยครับพี่น้อง จุบักนาว สดๆ จากต้น เอาเปลือกมันออก มันจะขม โอ้ เข้าท่าเด้อพี่น้องเอ้ย ลองมาเด้อ ผู้ใดมีบักนาว ผู้ใดปลูกบักนาวอยู่สวนอยู่บ้าน ง่วงนอนแน่ บ่ายๆ มานี่ ว้าย มันสุดยอดเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ปรุงแจ่วมาคักๆ จุบักนาว พุ้น หมาก็ได้ หมาก็เห็นพ่อกินก็อยากนำ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กินบ่ได้ดอก หมาก็อยากนำบัดนี้ ปลาแดกแบบเข้มข้นพี่น้อง หมากับเฝ้าอยากนำ โอ้ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ หมาก็อยากนำ นี่แกนมัน บ่กิน บ่กิน สุดยอดอีหลีพี่น้อง มะนาวสดๆ จากต้นเลยนะครับนี่ จุบักนาวแบบเค็งๆ พี่น้อง สุดยอด โอ้ กระเจียวแล้วเนาะนี่ ผู้ใดนอนตื่นขึ้นใหม่ๆ นี่ลองเบิ่งโลดเด้อนี่ สุดยอดครับพี่น้อง จุบักนาวแบบเค็งๆ แบบแจ๋วๆ บักนาวก็สดๆ เลยนะครับนี่ จากสวนหลังบ้าน จุบักนาว แบบเค็งๆ หมาก็อยากนำมันนี่ มันกินบ่ได้หรอก มันส้ม ชาไทย มันจะกินเป็นบ่ ส้มบักนาว <laughs> หมาก็อยากส้มนำมื้อนี้ เฮ้ย มันสิกินเป็นติ กินอ่างพี่น้องก่อน โอ้ สุดยอด มันคือที่สุดแล้ว น้ำปลาแดกแบบยอด ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง สุดยอด แจ๋ว